นี่ก็ไม่ใช่ สามไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ย กระเป๋า หายไปไหนวะ ก็ถอดมาวางไว้ตรงนี้นี่หว่า หรือว่าโดนขโมยเหรอวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใครขโมยวะ กระเป๋าตังค์โทรศัพท์อยู่นั้นหมดเลยอะ พี่ครับ พี่ครับโทษทีครับผมขอยืมโทรศัพท์โทรหาหน่อยได้ไหมครับคือโทรศัพท์ผมอะพี่มันหายทั้งกระเป๋าเลยพี่ ขอยืมหน่อยครับ
เอ้ย รู้จักกันไหมเนี่ยมาขอยืมโทรศัพท์คนอื่นเขาอะ
ก็ ผมไม่รู้จักพี่นะแต่ผมขอยืมหน่อยได้ไหมแป๊บเดียวเอง
เอ้ย ไม่รู้จักกันแล้วมาขอยืมของคนอื่นเขาเนี่ยนะ จะไปไหนก็ไปไป
อ้าวพี่แค่
ไป
อะไรวะคนไม่มีน้ำใจเลย ก็แค่ขอยืมเองอะพี่ เฮ้ยเอาไงดีว่ากู เหลือติดตัว5 บาทด้วย พี่ครับ พี่ครับโทษทีครับ ผมขอยืมโทรศัพท์โทรหาโทรศัพท์ผมหน่อยได้ไหมครับพอดีโทรศัพท์ผมหายอะพี่
อะไรของมึงเนี่ยก็เห็นอยู่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ขอยืมแป๊บนึงได้ไหมครับ
ไม่ได้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเนี่ย ไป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 ไหนก็ไปไป
พี่ผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะพี่
โอ้ยวุ่นวายจริงๆเว้ย
พี่ครับ ก็เหลือ5 บาท โอ้ยชีวิต ซวยเลยวะเนี่ย พี่
เดี๋ยว ผมเอาอันนี้แหละครับ
โทษทีนะครับ คือว่า กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ผมหายนะครับและตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยครับเดินมาไกลมาก คือ มีอยู่5 บาทเนี่ย ซื้ออะไรได้บ้างครับ
5 บาท
ครับ
ซื้อไม่ได้หรอกเนี่ยแถวเนี้ยก็ราคาเยอะกว่า5 บาททั้งนั้นแหละออกไปไป อุ้ยวุ่นวายอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ5 บาทนี่ถือว่าเป็นค่าโทรแล้วกันครับ นี่ครับ
น่ะมามุกนี้อีกแล้วแกคิดว่าฉันโง่เหรอฉันไม่เชื่อแกหรอกออกไป
อะไรเนี่ย เอางี้เลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ ผมมัดจำไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนผมมาเนี่ยผมไถ่คืน
อืม นาฬิกาก็ดูสวยดีนะ แต่ ดูสภาพแกแล้วนี่ ฉันว่านาฬิกาเรือนเนี้ยมันจะต้องเป็นของปลอม เอาคืนไป แล้วก็ออกไปจากร้านฉัน
เอ้ยคุณแต่อันนี้มันของจริงนะครับ
ไปสิ
คุณครับ ถ้าคุณไม่ช่วยเขาคุณก็พูดจาดีๆกับเขาหน่อยก็ได้นี่ครับไม่เห็นต้อง ขึ้นเสียงกันเลยนี่ครับ
นี่ครับ
แหมพวกคนดี ช่วยคนอื่น ก่อนที่จะช่วยใครอ่ะ จ่ายค่าเช่าห้องฉันก่อนไหม3 เดือนอ่ะ จ่ายมา
เดี๋ยว สิ้นเดือนผมจ่าย โอเคไหม
สิ้นเดือนอีกแล้ว
น้อง น้องหิวข้าวเหรอ
ก็นิดนึงครับพี่
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปห้องพี่ไหมเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้กิน
จะดีเหรอครับ
ดีสิไม่ต้องเกรงใจมาเร็ว
ได้ครับ โอ้ยป้าเลย
วุ่นวายจริง
อ่ะนี่น้องตามสบายเลยนะไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ย ขอบคุณนะครับ ขอกินน้ำก่อนนะพี่หิวน้ำมากเลย
เอาเลยเอาเลย
อืม อันนี้พี่อยู่คนเดียวเหรอครับ
ใช่พี่อยู่คนเดียว
พี่ครับ ผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ คือผมจะโทรหาเพื่อนนะครับ
อ๋อได้สิ อ่ะนี่ กดเบอร์โทรได้เลยนะพี่ไม่ได้ล็อกเครื่องไว้
อ๋อขอบคุณครับ อ่ะ คือก่อนหน้านี้โทรศัพท์หายอะพี่ไม่รู้หายได้ไง ตอนนั่งๆอยู่น่าจะโดนใครหยิบไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะพี่
อย่างนี้ก็แย่เลยสิ
อ่ะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลคุณปิ้น โอ้ยโล่งใจไปทีรับโทรศัพท์ คุณปิ้นเดี๋ยว คืองี้นะ คือโทรศัพท์ผมกับกระเป๋าตังค์ผมหายนะแล้วผมอยู่ข้างนอกด้วย ใช่ ผมไม่ได้เอารถมาน่ะ ทีนี้คุณช่วยมารับผมหน่อยได้ไหม อ๋อได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ครับที่นี่ที่ไหนนะครับ
บางบอน3
บางบอนสามนะ
อพาร์ตเมนต์ bangrak
อ่ะอพาร์ตเมนต์ bangrak นะ ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณปิ้น ในห้องทำงานผมมันจะมีซองเอกสารสีน้ำตาลหนึ่งอ่ะ ใช่มันจะอยู่ตรงลิ้นชักผมนะ ซองใหญ่ๆเลย อ่ะอันนั้นแหละเดี๋ยวคุณช่วยหยิบมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมรออยู่นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวคุณขึ้นมาที่อันนี้ชั้นอะไรนะครับ
ชั้น3
ชั้น3ห้อง
ห้อง304
ชั้น3ห้อง304นะแล้วก็มาถึงแล้วก็เคาะได้เลย โอเคได้ครับครับครับ ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไร
โอ้ยรอดไปที อืม งั้นผมทานเลยนะพี่
เอาเลยน้องเต็มที่
เออผมไม่ได้ถามพี่เลยอ่ะพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
พี่ชื่อเช็คแล้วน้องล่ะ
อ๋อ อ๋อผมซันนะพี่ แล้วนี่พี่ทำงานอะไรอยู่อะ
ก็พี่เป็นพนักงานทำความสะอาดนะ
อืม พนักงานทำความสะอาดเหรอพี่ แล้ว ผมถามได้ไหมว่าเงินเดือนเดือนนึงนี่เท่าไหร่อะพี่
ก็ประมาณ 9,000 บาทต่อเดือน
9,000อะพี่ โห มันก็ ไม่ค่อยเยอะนะพี่
นี่แหละน้องชีวิตคนเราก็ต้องสู้ต่อไปนะ
อืมสู้ๆนะพี่เดี๋ยวสักพักเพื่อนผมก็มาแล้ว อืม
เป็นไง
ก็อร่อยดีพี่
นี่ถ้าไม่อิ่มบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่ไปทำเพิ่มให้
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ผมเกรงใจ อืม
เป็นไงมั่ง
ขอบคุณนะครับ
อืม
อ๋อเพื่อนของผมน่าจะมาแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเค อืม มา เชิญครับเชิญข้างในก่อน
เอ้าคุณปิ๊ thank you นะ ของ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ ทีนี้นะ ผมขอบคุณพี่มากเลยนะที่ช่วยผมไว้นะแล้วก็กับข้าวอร่อยมากเลยแล้วก็ น้ำนี่ด้วยถือว่าเป็นน้ำใจที่ ผม ปลื้มมากเลยพี่ แล้วก็ เมื่อตะกี้นะครับตอนยืมโทรศัพท์พี่โทรหาเลขาผมนะครับ มันมีข้อความ เด้งมาพอดีนะครับ
กดเบอร์โทรได้เลยนะพี่ไม่ได้ล็อกเครื่องไว้
อ๋อขอบคุณครับ แล้วก็ผมดัน เผลอไปอ่านนะครับ นี่ครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ พี่ลองเปิดดูครับ คืองี้ครับพี่อันนี้เป็นเงินสด200,000นะครับ เดี๋ยวพี่เอาเงินเนี้ย ไปจ่ายค่าผ่าตัดของพ่อพี่นะครับ
น้อง คือ พี่รับเงินนี้ไม่ได้หรอกน้องขึ้นไปเถอะ ที่พี่ช่วยน้องอ่ะเพราะพี่อยากช่วย พี่ไม่ได้ช่วยเพื่อหวังผลตอบแทนอะไรทั้งนั้นนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ คือก่อนหน้านี้ก่อนผมมาเจอพี่เนี่ยผมเจอคนมา 2-3 คนเลย ไม่มีใครช่วยผมสักคนเลยยังคิดว่าผมเป็นมิจฉาชีพอีก มีแต่พี่นี่แหละ ที่ช่วยโดยที่ ไม่ได้ร้องขออะไรเลยอ่ะ ให้ผมได้ ช่วยพี่นะ ผมว่าเงินเนี้ย มันจำเป็นกับพี่จริงๆเอาไว้เถอะครับ
มันจะดีเหรอน้อง
เราไปเถอะพี่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ ผมมีของอย่างหนึ่งให้พี่ อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
ใช่ครับไปดูกันพี่ มาพี่ มาก่อน มาคุณปิ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านนี้เลยครับ นี่ครับ
นี่มันอะไรครับ
ก็กุญแจรถไงครับผมให้ครับ
แล้ว ให้ผมเรื่องอะไรครับ
คืองี้นะครับคุณเช็ค เนี่ยเป็นคนที่ จิตใจดีมากเลยนะครับ ยอมช่วยเหลือผม แล้วก็แถมยังให้ข้าวผมกินอีกรวมถึงน้ำด้วย มันทำให้ผมซึ้งน้ำใจมากนะครับ ก็เลยว่าหลังจากเนี้ย ผมจะให้คุณเนี่ย มาทำงานที่บริษัทของผม ในตำแหน่ง ผู้จัดการนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือรถประจำตำแหน่งนะครับ นี่ครับ
มันจะดีเหรอครับแค่ข้าวจานเดียวเนี่ยนะครับ
ดีสิครับ รับไปเถอะนะครับ คนดีๆแบบคุณในสังคมเนี่ยมันหายากนะครับ ถือว่า ผม ช่วยคุณกลับแล้วกันเพราะคุณเนี่ยช่วยผมก่อน
ขอบคุณนะครับ ผมไม่รู้ จะตอบแทนยังคุณยังไงเลยครับผม <laughs> อึ้งไปหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับก็แค่ มาทำงานให้ผมนั่นแหละครับ
ได้ครับงั้น คุณกลับยังไงครับให้ผมขับรถคันนี้ไปส่งเลยไหมครับ
อ๋อไม่ต้องหรอกครับ คือ ผมมาเนี่ยครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ
โอ้โห เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้เลขาของผมเนี่ย ติดต่อคุณไป ขอตัวก่อนนะครับ
ครับครับ เอ่อ โอ้โห พ่อ ฮัลโหลพี่ ผมมีเงินไปให้พ่อผ่าตัดแล้วนะครับ ใช่พี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายที่หลังแล้วกันนะครับตอนนี้พี่นัดเลยครับนัดหมอพรุ่งนี้เลยพี่ ครับพี่ การทำความดี เป็นอย่างนี้นี่เอง โห
ฮะ
800
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเคยมาแถวเนี้ย ไม่กี่ร้อยเองนะ นี่มาคิดอะไร800
นี่พวกคุณ ผมมารับพวกคุณได้อะก็บุญแล้วนะ นี่คุณดูทางนี่ เปี่ยวก็เปี่ยว ไกลก็ไกล800ครับ
นี่ เห็นว่าพวกฉันสองคนบ้านนอกหรือไง พวกฉันสองคนเนี่ย เป็นคนกรุงเทพจ้า ถนนเส้นไหนซอยไหนเนี่ย พวกฉันรู้หมดนั่นแหละ ขับพาพวกฉันวนใช่ไหม
คุณครับ ผมขับรถมา10-20 ปี คุณจะรู้ดีกว่าผมได้ยังไง สรุปคุณจะจ่ายไหม800เนี่ย
ฉันไม่จ่าย ไปกันเถอะโป๋
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพวกคุณ
โอ้ชัด
เฮ้ย นี่พวกเธอจะหนีไปไหนอะจ่ายมาเลยนะ800เนี่ย
นี่ พี่ อย่าคิดว่าพวกฉันไม่รู้เรื่องนะ ว่าพี่อ่ะ ขับพาพวกฉันวนอ่ะ
นั่นน่ะสิ คิดจะโกง มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอพี่ เงินมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ
โกง ฉันไปโกงพวกแกตอนไหน ฉันก็ขับมาส่งพวกแกตามปกติเนี่ย
อ่ะ ยังไม่รู้ เดี๋ยวฉันมีอะไรอย่างหนึ่งที่จะบอก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าที่พวกฉันสองคนแต่งตัวแบบเนี้ย พวกฉันไปถ่ายละครมาจ้า
ใช่ ซอยแถวนี้นะ พวกฉันสองคนรู้หมดนั่นแหละ อย่าคิดจะโกงเลยนะ
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ เอาอย่างนี้ไหม พี่อ่ะก็เพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะ เราค่อยๆคุยกันไหมแค่จ่ายมาให้พี่ก็จบๆกันไป จะได้แยกย้ายไง โอเคไหม
งั้นเอางี้ไหม ปกติพวกเราก็มาที่นี่แล้วก็เสียแค่300อ่ะ งั้นขอจ่ายพี่300แล้วกันนะ โอเคตามนี้
เฮ้ย นี่น้องมันไม่ได้ปะวะ300มันจะไปพอค่าน้ำมันได้ยังไง
พี่ พวกเราสองคนยินดีจ่ายพี่ได้แค่300 บาท
อืม
สมัยเนี้ย คนหาเงินง่ายจังเนาะ
เอาไงสรุปจะเอาไหม300อ่ะ
ไม่เอา
ถ้าไม่เอาก็แฉเลย
พี่ยืนยัน ว่าจะเอา800จ่ายมาจะได้จบ
ดูนะคะ คนโกงค่ารถค่ะ
เฮ้ย นี่
ปกติพวกฉันมาแถวเนี้ย 300 บาทเองนะคะ
อย่าถ่ายนะเว้ยเอ้ยอย่าถ่าย อย่าถ่ายเฮ้ย
แต่เนี่ยมันคิดตั้ง 800ค่ะ
พี่ แป๊บหนึ่งพี่ ผมมาตามหาร้านข้าวมันไก่เฮียโอ๊ตอ่ะรู้จักไหมครับ ตาม GPS มาไม่เจอเลย
ไม่รู้ แล้วแกเป็นใครเนี่ยมายุ่งเรื่องอะไรวะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ เกิดอะไรขึ้นครับ
จ่ายมาจะได้จบเร็วๆ
เดี๋ยวพี่ เฮ้ยเป็นผู้ชายอ่ะ ไม่เสียงดังใส่ผู้หญิงอ่ะ มีอะไรเหรอครับ
นี่น้อง อย่ามาทำตัวเป็นพระเอกแถวนี้ได้ปะไปไกลๆไปไป
พี่อยากรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พี่คนเนี้ยเขาจะโกงค่ารถพวกเราอะที่จริงนะพวกเราก็เคยมาแค่300แหละ แต่ว่าเขาจะเอาต้อง800
โห เฮ้ย เอา800เลยเหรอ ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยนี่ ขี้โกงนี่หว่า
ใช่ พี่อย่าคิดว่าพวกฉันไม่รู้นะ ว่าพี่ใช้กลโกงเนี้ยกับลูกค้า ทำงานแบบเนี้ย มันไม่เจริญหรอกพี่
นี่ สรุป แกจะจ่ายไหมฮะ800เนี่ย มันจะได้จบๆเร็วๆเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปวิ่งรถอีกเสียเวลาไหม ยังไง
เฮ้ย
พี่ยังต้องมีคนข้างหลังที่พี่ต้องคอยดูแลเขาอีกนะ พี่ลองคิดเรื่องนี้ดูดิ จะได้ไม่ต้องโกงคนอื่นแบบนี้ไง
ใช่พี่ต้องใช้กำลังเหรอ ฮะ
เฮ้ย พี่ เอางี้ คุณฟังคุณสัก เป็นผมนะ ผมอายว่ะพี่ พี่ไปโกงรถเขาไม่พอพี่ยังจะไปเอาเงินเขาอีกอะ เฮ้ยคิดเยอะๆ ถ้าพี่มีเซลล์ในสมองพี่คิดเลย จริงพี่ ไปดีกว่าเรื่องนี้จบๆเชื่อผม นะ
เออก็ได้
ไปดิ
อย่าไปโกงใครเขาอีกล่ะ
ไปส่งรถเลยนะพี่ เดี๋ยว
จริงเว้ย
แก๊สหมดอีกอ่ะ ผมมาเจอพวกนี้มาเยอะครับบางทีนะฮะโกงขับวนนะฮะบางทีก็ แก๊สหมด พวกเนี้ย ผมก็ เข้าใจจริงๆแต่ ผมไปแล้วแล้วข้าวมันไก่เฮียโอ๊ตพี่รู้จักไหม
รู้ไหมอ่ะ
เออ
รู้ไหมพี่
อืม ไม่รู้อะค่ะ
แถวนี้มีแต่ข้าวมันไก่เฮียเจมอ่ะ
อ๋ออุ้ยผมเคยไปกินแล้วพี่ไม่อร่อยกินน้ำซุปนี่เหมือนต้มกระดูกนะพี่ผมไม่กินผมจะไปกินเฮียโอ๊ตเฮียโอ๊ตอร่อยเขาใส่แบบเครื่องเทศอร่อยพี่ โอ้โหยังอิ่มโอ้ยข้าวมันไก่เฮียโอ๊ตว่าแล้วเมื่อวานทำไมมาร้านปิดโอ้วันจันทร์ เขามีพริตตี้จริงๆเหมือนใน clip จริงๆเลย ร้อยเบน กูมากินแล้ว ข้าวมันไก่เฮียโอ๊ตโอ้มีเว้ยพริตตี้เต็มร้านเลย กูก็ว่าทำไมคนเขาติดใจกัน แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย บ้านเหรอ เดี๋ยวกูไปหา ดิเนี่ยกูขับสกูตเตอร์มาเนี่ยยังไกล เคเพื่อนแล้วเจอกัน เรียกรถดีกว่า ตรงนี้ ร้อย
โอ้ย พอจะอิ่ม
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมมารีวิวข้าวมันไก่ร้านเฮียโอ๊ตนะครับอร่อยมากครับโอ้โหทั้งร้านพริตตี้เต็มไปหมดฮะเดี๋ยวกลับบ้านไปนะฮะจะถ่ายลงนะฮะลง Facebook ให้ทุกคนมาดูกันนะจ๊ะโอเควันนี้ขอกลับบ้านก่อนนะ ทะเบียนรถ ตรง พี่ครับสวัสดีครับ อ้าว
นี่ คนเมื่อวานนี่หว่า มึงเดียวเหรอ
มานี่มานี่พี่มาคุยใกล้มาคุยใกล้ โอ้โหไปยืนอะไรตั้งไกล พี่ ยังกล้าทำอีกเหรออาชีพเนี้ย แล้วผมนี่ โคตรซวยเลย เรียกแล้วใครไม่เรียกเรียกแล้วพี่มา
กูนี่โคตรซวยที่เจอมึงเนี่ย เจอมึงอีกแล้วเหรอ
พี่ ผมไม่ไปแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่ไปพี่
ไปเถอะ
ไม่ไปพี่
วันนี้พี่ยังไม่ได้ใครสักคนเลยนะเว้ย ไปช่วยพี่หน่อย
พี่ขี้โกงอ่ะ พี่โกงอ่ะ ไม่มีใครเขาเลือกรถพี่หรอกเอาจริงไม่มีใครเลือกผมไปเดี๋ยวผมมีกูเตอร์ผมไปเองได้
เฮ้ย น้อง
ไปเองได้
เฮ้ยน้อง
ไม่ไปไม่ไปพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลดให้น้อง
แก๊สไปพี่
100ก็ได้เฮ้ยน้อง โอ้ยเฮ้ย ไม่เฮ้ยยังไม่ได้ใครเลยเว้ยวันนี้จะเอาเงินไปไหนไปจ่ายค่าเช่าวะ เฮ้ยมันเฮ้ยวันนี้ไม่มีค่าเช่ารถเลย
พี่เริ่ม มีเรื่องจะบอก
อย่าบอกนะว่าน้องเปลี่ยนใจอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนใจคือพี่จำเรื่องเมื่อวานได้ปะ ที่ไปโกงรถเขาอะค่ารถเขาอะ สองแล้วเขาเป็นดารานะดังด้วย และเขาอะไปโพสต์ clip ลงโซเชียล พี่อะดังแล้ว แฮชแท็กคนหัวหมอโอ้โหเมื่อวานถ้าผมดูนะจะไม่ผิดล้านวิวแล้วพี่เนี่ยไม่เชื่อพี่ลองหาดูดิ นี่ไงนี่ไงพี่เนี่ยโอ้ยไปโกงแล้วก็800 <laughs> โชคดีอะพี่หางานใหม่ผมไปก่อน รถมันแรงอะพี่รถมันแรงอะ
โอ้โห ดังเลยกู เอาไงดีวะ กูจะเอาหน้าไปซ่อนไว้ที่ไหนเนี่ย โอ้ยเงินก็ยิ่งหายากๆอยู่
เรื่องเครื่องแล้วกูรถแรงจัดมันซิ่งมันจัดมัน
เฮ้ยน้อง
ไม่จัดไม่จัดไม่ไหนค่ะ
พี่หน่อยเถอะ พี่ไม่มีเงินแล้วว่ะ